คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับกระเป๋าข้าง แล้วก็มาเปิดให้เพื่อนๆดูนะครับ กระเป๋าข้างของผมเนี่ยสองใบเนี่ยผมใส่อะไรมาบ้างนะครับ มีข้างซ้ายข้างขวาเอาพาดมากับ เบาะมอไซค์นะครับ แล้วก็วิธียึดเดี๋ยวผมจะมาให้ดูใกล้ๆครับ ข้างนี้คือ ข้างขวานะครับ ข้างที่มีท่อ ผมเอาใส่ เต็นท์ไว้หนึ่งอันเต็นท์ตัวนี้เป็นขนาดนอนสองคนนะครับ แล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือที่จะเอาเสื้อผ้าใส่ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ ผมก็ใส่เต็นท์มาหนึ่งอัน เต็นท์ตัวนี้นะครับ เป็น ขนาดนอนสองคนนะครับ ตัวนี้ สาย สายดำครับคุมโทน แล้วก็ ในกระเป๋าข้างหลัง จะเป็น ถุงนอน แล้วก็แผ่นปูรองนอนอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็มีเสื้อผ้านิดหน่อย เดี๋ยวมาดูข้างนี้กันครับ ย้ายมาข้างนี้ครับ ข้างซ้ายนะครับ ข้างซ้ายก็จะเป็นเก้าอี้ เมื่อกี้ขี่ลุยฝุ่นมานะครับ เดี๋ยวเส้นทางผมจะลงให้ดูนะครับ เส้นทางที่ผมมา ก็คือพอสมควรครับสำหรับสายแคมปิ้งและสายแบก ก็จะมี เปครับ เปมุ้งหนึ่งอัน เก้าอี้ครับ จุดนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับข้างนี้ แต่พื้นที่ยังเหลือสามารถเอาเสื้อผ้าหรือเอาเครื่องครัวใส่ได้นะครับหม้อ อันนี้ผมยัดมาไม่ได้แน่นนะครับ ก็ใส่มาแบบหลวมๆ นี่ครับ เห็นดูไหมพื้นที่ยังเหลือเยอะครับ เดี๋ยวพับเก็บครับวิธีพับเก็บก็ ม้วนเลยครับ สักสามรอบครับ เอาลงมาก่อน หนึ่งสองสามสามรอบครับ จะพอดีครับ เพราะว่า ของใส่มาไม่เยอะวันนี้ครับ ก็ยึด วิธียึดของผมก็ ผมเอายึดไว้ตรงนี้หนึ่งจุดนะครับ ตรงพักเท้าหนึ่งจุด อีกจุดหนึ่ง ผมเอามัดไว้ตรงนี้ ห้อยไว้เนี่ยครับ จากตรงนี้ตรงนี้มานี่ ห้อยไว้ดึงไว้ไม่ให้มันขยับลงไปข้างล่าง แล้วก็ตัวข้างล่างเวลาขี่เร็ว มันก็จะไม่ดันขึ้นมาเพราะว่าล็อกไว้ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีกระเป๋าอีกใบนึง ก็คือครบอุปกรณ์ มีแค่นี้ และการขับขี่ด้วยความเร็วที่หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือว่าหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่มีอาการดิ้น ก็ยังใช้ได้อยู่ เพราะว่ามันจะบังเรานั่งพอดีมันจะอยู่พอดีขาเรา โอเคครับตัวนี้ เผื่อใครชอบแบบที่ไม่ต้องติดแหลก ผมเคยติดแหลกมาแล้ว ก็ถือว่าดีแล้วก็ ติดถังน้ำมันได้ด้วย แต่ถ้าเกิดช่วงเข้าเมืองมันจะเสียตรงช่วงเข้าเมืองแค่นั้นเอง ถ้าช่วงขี่ในป่าแบบนี้ ติดแหลกก็ดี แล้วก็มี ถังน้ำมันติดได้ด้วย แล้วก็กระเป๋าพาด แต่เข้าเมืองจะม้วนไม่ได้ แต่ตัวเนี้ยแฮนด์ข้างหน้าไปได้ มันก็จะไปได้เพราะตัวนี้มันจะอยู่ตรงขาเราพอดี แต่ถ้าเอามาติดไว้ด้านข้างเนี้ยมันจะยื่นออกมานี้แฮนด์ไปได้แต่ว่าตัวเนี้ยมันไม่ไปกับแฮนด์ครับ พอทริปก่อนไปเกี่ยวกระจกมา ช่วงเข้ากรุงเทพนะครับ ก็เลยเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้